การประชุมสุดยอด UN Global Compact Leaders Summit 2021 ที่ปีนี้จัดขึ้นผ่านออนไลน์ เป็นการระดมสมองและประกาศจุดยืนของภาคธุรกิจทั่วโลกกว่า 13,000 แห่ง เพื่อช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก สาเหตุของปัญหาสภาพภูมิอากาศเปลี่ยนแปลง เป็นการนำร่องระดมความร่วมมือก่อนการประชุมสหประชาชาติ ว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่จะจัดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนี้ที่เมืองกลาสโกว์สหราชอาณาจักร นายสุภชัย เจียรวนนท์ประธานคณะผู้บริหารเครือเจริญโภคภัณฑ์ และนายกสมาคมเครือข่าย Global Compact แห่งประเทศไทย ร่วมเสวนาในหัวข้อ จุดคบเพลิงเพื่อมุ่งหน้าสู่การประชุม COP26 Glasgow และเป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ ลงมือทำอย่างจริงจัง เพื่อควบคุมอุณหภูมิโลกไม่ให้เพิ่มขึ้นเกิน 1.5 องศาเซลเซียส ซึ่งเป็นหนึ่งในเวทีเสวนาหลัก โดยนายสุภชัยประกาศตั้งเป้าหมายว่าภายใน 10 ปีข้างหน้าจะดำเนินการใน 3 หัวข้อหลัก คือ 1. ส่งเสริมการใช้พลังงานหมุนเวียนตามปริมาณที่เครือ CP ต้องการใช้ในอีก 10 ปีข้างหน้า 1,600 เมกะวัตต์ โดยจะลงทุนเรื่องพลังงานสีเขียวกว่า 2,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐ 2. ปลูกป่าให้ได้ 16 ล้านไร่ เพื่อครอบคลุมการชดเชยคาร์บอนฟุตปรินท์ใน 10 ปีข้างหน้า รวมถึงมุ่งมั่นลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ครอบคลุมพื้นที่ของเกษตรกรในห่วงโซ่อุปทาน 3. ขับเคลื่อนการกำจัดขยะ โดยเฉพาะขยะอาหารในกระบวนการทั้งหมดให้เป็นศูนย์
Our goals is to get to net zero carbon by 2030. This is our goals that we have set throughout the whole organization with more than 350,000 employees. The first thing is to make all of our people realize that the way we are consuming from consumer, from company, as a company and economy, the way we are moving forward is not sustainable. The way we are consuming all the national resource, we keep borrowing and burning, and how can we keep doing this?
นอกจากประธานคณะผู้บริหารเครือเจริญโภคภัณฑ์ที่เข้าร่วมแสดงวิสัยทัศน์และประกาศจุดยืนลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เป็นศูนย์ภายในปี 2030 แล้ว ยังมี CEO และผู้อำนวยการองค์กรไทยหลายแห่งเข้าร่วมแสดงวิสัยทัศน์ด้วย โดยในเวทีสัมมนาหัวข้อ ยุคสมัยใหม่ของการขับเคลื่อนการแก้ปัญหาสภาพภูมิอากาศด้วยแนวทางธุรกิจสู่การปลอดคาร์บอน มีตัวแทนสมาชิกเครือข่าย Global Compact แห่งประเทศไทย จาก 2 องค์กรชั้นนำของไทยร่วมเสวนาด้วย เพื่อยกระดับแนวทางธุรกิจ สู่การลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเพื่อความยั่งยืนของโลก คุณแดนปฐมวณิชประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท NR Instant Produce จำกัดมหาชนยอมรับว่า บริษัทได้รับผลกระทบจากโควิด -19 และขณะนี้บริบทการทำธุรกิจเปลี่ยนไป เชื่อว่าทุกคนทั่วโลกในวันหนึ่งจะต้องเปลี่ยนการกินอาหารส่วนหนึ่งไปเป็นโปรตีนจากพืช ทั้งนี้ทางบริษัทมีเป้าหมายที่จะเป็นผู้ผลิตอาหารโปรตีนทางเลือก และอาหารจากพืชที่ใหญ่ที่สุดในโลก และมีเป้าหมายที่จะสร้างเครือข่ายการผลิตที่ใหญ่ที่สุดในโลก ด้วยการให้เกษตรกรเปลี่ยนจากการทำเกษตรเคมีไปเป็นเกษตรอินทรีย์ เพื่อช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ขณะที่คุณเกียรติชัยไมตรีวงศ์ผู้อำนวยการองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกระบุว่า TGO เป็นองค์กรมหาชนภายใต้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ ขณะนี้รัฐบาลไทยมีการหารือภายใน เพื่อพัฒนาแผนการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในระยะยาว โดยจะกำหนดเป็นวาระแห่งชาติ และขอความร่วมมือให้ทุกภาคส่วนร่วมมือกัน เพื่อเป้าหมายเดียวกันคือ พัฒนาให้ประเทศไทยดีขึ้น สำหรับองค์กรบริหารก๊าซเรือนกระจกนั้น เป็นหน่วยงานในสังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ที่รับผิดชอบด้านการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในประเทศไทย ส่วนในอีกหัวข้อการประชุมหนึ่งนายโฮเรนฮัว ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทไทยวาจำกัดมหาชนกล่าวว่า กลยุทธ์ด้านความยั่งยืนนั้น เป็นส่วนหนึ่งของวิสัยทัศน์ และกลยุทธ์หลักของไทยวา วิสัยทัศน์ของไทยวาคือ พัฒนาสร้างสรรค์นวัตกรรมและความยั่งยืนจากไร่สู่มือผู้บริโภค ผ่านการดำเนินกลยุทธ์ร่วมกับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกด้าน ตลอดห่วงโซ่คุณค่า ภายใต้สี่เสาหลักคือ เกษตรกร โรงงาน ครอบครัวไทยวา และอาหาร ไทยวากำลังเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ในปลายปีนี้ เป็นการพัฒนานวัตกรรมบรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม อย่างพลาสติกย่อยสลายได้ทางชีวภาพจากแป้งมันสำปะหลัง ซึ่งนอกจากจะสามารถย่อยสลายได้ตามธรรมชาติ 100% ปลอดสารพิษและไม่เป็นอันตราย เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแล้ว ยังสามารถช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้อีกด้วย สำหรับ United Nations Global Compact คือโครงการริเริ่มของเลขาธิการสหประชาชาติ ที่สนับสนุนให้บริษัทต่างๆ ปรับยุทธศาสตร์ และการดำเนินงานให้สอดคล้องกับหลักสากล 10 ประการ ในด้านสิทธิมนุษยชน แรงงาน สิ่งแวดล้อม และการต่อต้านการทุจริต UNGC ได้เปิดตัวในปี 2543 โดยมีเป้าหมายที่จะให้คำแนะนำและสนับสนุนให้องค์กรธุรกิจทั่วโลกดำเนินกิจการด้วยแนวทางที่รับผิดชอบต่อสังคม และการพัฒนาที่ยั่งยืน อันสอดคล้องกับเป้าหมายและค่านิยมขององค์การสหประชาชาติ โดยมีบริษัทมากกว่า 13,000 แห่ง และองค์กรไม่แสวงหากำไรมากกว่า 3,000 แห่งใน 165 ประเทศ และเครือข่ายท้องถิ่นมากกว่า 60 แห่งเข้าร่วมเป็นเครือข่าย
ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง 16 นะคะ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ เรายังมีวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกเพียบเลยล่ะค่ะ และถ้าคุณผู้ชมไม่อยากพลาดการติดตามรายการสด อย่าลืมนะคะ เพียงแค่เข้าไป Facebook TNN Live ค่ะ และยังมีช่องทางอื่นๆ ที่ทำให้คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการของเราได้ เพียงแค่กดลิงก์บริเวณใต้วิดีโอนี้ได้เลยค่ะ